ผมมีความฝัน Howling Abyss Howling Abyss Yasuo ใส่พี่ Yasuo มาเพื่ออะไรเพื่อยื้อเกมนะครับ ให้เราได้เล่น Howling Abyss นะครับ ใส่ stun เล่นกับเคนเน่นเล่นกับดีคอ The One This is the one ก่อนจะไปเริ่มดูคลิปกันวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ The Hunt Shop ร้านเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามาสปอนเซอร์ช่องผมอย่างนี้ก็ต้องเติม LR ได้อยู่แล้ว ก็สำหรับใครที่กำลังอยากได้ skin Arcade ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนี้ หรือว่าอยากเติม pass เก็บของหา guardian เก็บ emote นะครับ หรือว่าอยากได้บอร์ดใหม่สุดฟิน The Final Stage ที่เพิ่งเข้ามาอันล่าสุดนี้ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ไลน์ของร้านเขานะครับ @thehuntshop ถูกกว่าเติมเองแน่นอน1,000,000%นะครับ ก็ในอนาคตต่ออย่างนี้มี skin อะไรมาใหม่ๆ ผมก็ไม่ต้องกรีดเลือดตัวเองเยอะขนาดนั้นแล้วนะครับ เพราะว่ามีร้าน The Hunt Shop มาช่วยตรงนี้นี่เองก็ถ้าใครอยากสนับสนุน Ozzy และอยากเติมเกมราคาถูกด้วยเนี่ย ก็สามารถไปเติมได้ที่ร้าน The Hunt Shop นะครับ เกมออนไลน์อื่นๆเขาก็มีนะ สามารถเข้าไปดูในเพจหรือว่า add ไปถามในไลน์ได้เลยและอีกหนึ่งผู้สนับสนุนที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเอง แว่นกรองแสงคุณภาพที่ได้รับการยอมรับจากเกมเมอร์ทั่วโลกนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเลนส์อย่าง Retina X Amber ที่ช่วยปกป้องสายตาคุณจากแสงสีฟ้า รวมไปถึงความทนทานของเลนส์ที่เป็นรอยขีดข่วนได้ยาก และเมื่อพูดถึงความทนทานแล้วเนี่ย ขาแว่นของทาง Opthus ก็ถือเป็นหนึ่งในจุดขายของเขา ด้วยความสามารถในการบิดหักงอได้อย่างมีอิสระ ไม่ว่าคุณจะทำตกหรือบิดหักงอยังไงมันก็ไม่มีทางพังได้ง่ายๆเหมาะสำหรับคนที่โครงหน้าใหญ่และซุ่มซ่ามอย่างผมมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหาด้านค่าสายตานะครับ ทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้ด้วยนะ ก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยครับ พร้อมใช้โค้ดส่วนลด Ozzy สามารถรับส่วนลดได้ทันที 100 บาทครับผม และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันด้วยนะครับโปรจะได้ดูผมไม่ได้นานๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปเลยครับผม ตาหน้า Deck อะไร Yasuo เคนเนน Howling Abyss เกี่ยวเคนเนน Howling Abyss ครับ
Prepared for anything. Balance in all things. Wind and thunder.
อินเดนตันเดอร์
Hiya! Swiftly. Enough for everyone.
ผมฟรีมานายนะ ถ้ามันอยากจะฆ่าเคนเนนก็ฆ่าเลยเธอหน้าผมลงอีกตัวฆ่าทิโม
I am lightning. I break the wind. Follow Moonmoth.
Safeguard our homes!
ข้ามเลยนะเผื่อแม่งเจอตัว buff เจอเฟตัว buff ไล่ศูนย์ติดทีโม่เพิ่ม stat อะไรอย่างงี้ แต่ไม่มี
Stay safe. I'll take it from here. Quietly now.
ถ้าจั่วได้พี่ Yasuo ก็คงจะดี เฮ้ย เฮ้ย พี่เขาได้ยินเสียงเรียก เสียงเรียกของเรา ใช่แล้ว แต่เธอนี้ เคยเน่นก่อนหรือ Yasuo ไปเลยนะ
Follow the wind, but watch your back.
Yasuo ไปเลย จะเสียงเรียกจากผู้ใช้ Yasuo The Call
This requires my largest official hat.
มาตามนัดว่ะ โหแต่เขาก็เบิ่มเหมือนกันว่ะ เบิ่มสัตว์เลยว่ะทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวเขาหรือเปล่า
Secrets of Kinkou.
ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่าหัวหน้า
Blade never gets any lighter.
เอ้ยลืมเอา elusive ตี ลืมเอา elusive ตี มิด2 damage โทษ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  เธอหน้าเขาจะ Yordle in Arms เลย ดูทรงแล้วเธอหน้าจะ Yordle in Arms ขอ deny ถ้าจั่วได้ deny ก็คงดีสินะ ไม่ได้ ไม่มาวะ ไม่มาว่ะเรือ แต่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่เรายังหยุดได้นะครับ
I alone decide my fate.
Let me see your technique.
ผมว่าผม take ได้ตัวหนึ่งอะเนาะ คำถามคือเราจะ save ใคร คำถามคือผมควร save ใคร save ตัวนี้เนาะ
Waiting for the right moment?
Destiny waits.
เพลงดาบฟันดวงดาว จะ carry เราอีกครั้งหรือไม่
I have studied every fighting manual. Ultimate Tempest Strike!
carry เราได้อีกครั้งหรือไม่ เธอหน้าต้องจั่วของดีๆอ่ะ ต้องจั่วของดีๆถึงจะชนะได้
Life and death on the blade's edge.
Energy is real guys แต่ถ้าไม่มีออเดอร์ในนามอีกก็ยากมากๆว่ะ ยากมากๆ มารี่ตรงนี้มันทรงประสิทธิภาพอ่ะ
Welcome to try.
Think you're fast enough?
ทรงประสิทธิภาพหลอม เธอหน้าต้องแชมป์ตัวไหนวะ แชมป์ตัวไหนจะ carry ผมได้วะ ต้องจั่ว stun แล้วก็เสกแชมป์ ลัมโบ้ ลัมโบ้เหรอ ลัมโบ้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ครับไม่แย่เลย
We're on fire!
แล้วตรงนี้เรามี Homecoming ฟันได้ตัวหนึ่ง
No more Mr. Nice Purple.
สวย
I'm a hero. Eat 'em up.
ผมควร save ยาโอะเนาะยกยาโอะอย่างนี้เนาะหนึ่ง mana มันมีโอกาสทำอะไรเราได้วะหนึ่ง mana มีโอกาส group shot อะ ผมควร play around group shot ถึงที่สุดไหม safe safe ดีกว่า safe safe ดีกว่า safe safe ดีกว่ากูกลัวแพ้ เล่นอย่างนี้มันได้เคลียร์ด้วยนะ ถ้าเรายก Yasuo ถ้าเมื่อกี้เรายก Yasuo เราจะไม่ได้ฟันตัวนั้น เรด อินเรด
They retreat.
Loving this!
Affirmative.
ภาพมันมานะ
Physical defensive systems online.
ภาพมันมานะ มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า ภาพของเด็กที่ออสอยากได้ แบก
Let's go! Grab my hat! Comb my mustache!
มาว่ะเกมนี้เขาช่วยกันแบกว่ะ แลนด์มาร์กก็แบก Yasuo ก็แบก จะแบ่งหน้าที่กันว่ะ ไม่ไหวไม่ไหว เซนาเวกานี่ไงเมื่อกี้มีคนถามว่า deck เราจะชนะเซนาเวกาได้หรือไม่ รอดูตรงนี้นะครับรอดูตรงนี้ แบบน้ำนี้สิ่งที่เราต้องทำคือจั่ว Howling Abyss ให้ขึ้น มาแล้ว มาแล้วครับ จั่ว Howling Abyss ให้ขึ้น แล้วก็หวังว่าเขาจะปั๊ม Darkness ได้ไม่ไวนะครับนี่คือ2สิ่ง อย่ามี Catalyzer no
Only I can command darkness. Only I!
จะคำขอไม่สำเร็จว่ะ คำขอเรามันไม่สำเร็จว่ะทุกคน
Warm hearts and hot soup.
ผ่านผ่าน ผมผ่าน มันคือเกมแห่งการผ่าน
Bring me your darkness, my Zeph comrade!
ผมนึกว่าจะยิงตัวนี้
Mine's the wonder!
ไม่แย่ครับยังไม่แย่ยังไม่อยู่ในจุดที่แย่ สบายสบายอยู่
The dark beckons.
ยังสบายสบายอยู่ครับ เราเล่น Howling Abyss turn หน้าแล้วเราก็จะ go crazy ไม่มีเวก้าใช่ไหม ปล่อยมัน ปล่อยมัน
There's always a way out.
ไม่มีเวก้าไม่มีเวก้า ไม่แย่ครับอยู่ในจุดที่ดี
Astounding curiosities lie.
เดินหน้า Howling Abyss แล้วก็ขอแบบ เดือดๆอะวีเอโก้ มีตัวอะไรเก่งปะวะ
Fashion forward!
ตัวอะไรเก่งๆที่เราสามารถลงได้ turn หน้าเลย วีเอโก้ คิดออกแต่วีเอโก้ กาลิโอเฉยๆ ใครก็ได้เก่งๆอ่ะ ใครก็ได้ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่อ่ะที่ไม่ใช่พี่อ่ะ ที่ไม่ใช่พี่อ่ะ
This'll take the chill off. Big head, big brain!
ไอ้เหี้ยเวลหนึ่งเวลสองมันไม่ต่างกันเลยว่าอูเดีย เวลหนึ่งเวลสองไม่ต่างกันเลยเวน
Faithful. Night falls.
แอนิเวียแอนิเวีย นี่อันนี้ค่อยพูดกันได้หน่อย ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย
It's too late for you.
I've carved meat bigger than you.
ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย
Oh dear. Bye-bye!
Forever watching. I will shape death as easily as clay.
เอาอย่างไร เดี๋ยวมันจะซัดผมแล้ว มันจะซัดผมแล้ว เวก้ามันมาแล้วด้วย เตชดึงใคร เตชดึงโอ พี่โอบอกไม่ต้องกูออกมาเองได้
Is a leap's only purpose.
แล้วตรงนี้ตีนะครับตราบใดที่เขายังไม่มีเวก้าเราไม่อยู่ในจุดที่อันตรายเลย
Snow, wind, and ice.
ตัดเลย แหมอยากจะให้มันติด skin ด้วยว่ะ อุตส่าห์มี skin ในคอลเลกชันไอตัวนี้ออกมาน่าจะมี skin เท่าไหร่ โอ้ shit
Anything can be scattered to its elements.
โอ้ shit ผมกำลังจะโดนนักเน็ตยิงตาย ผมจะโดนนักเน็ตยิงตายทุกคน เมเด ไอ้เหี้ยมา turn 10พอดีเป๊ะ
I will shape death
ไอ้เหี้ยแต่กูกำลังจะตาย
day.
ไอ้เหี้ยยังลงไม่ได้ ยังลงไม่ได้ โอ้โหเพื่อน
Bury fear, bury doubt. I protect this place.
ผมควรสตันมันว่ะ ผมไม่อยากให้มันยิงไอเบีย ผมสตาร์มัน2ตัวอย่างนี้เลย ผมไม่อยากให้มันให้อนิเวียตายแล้วมันขายแล้วโดนนี่ยิงอ่ะแล้วไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่อยากให้ตายด้วยเพราะบนมือผมถือ Homecoming อยู่ผมมีโอกาสที่จะเอามันขึ้นมือแล้วกลับมาฮิวผมได้ครั้งหนึ่ง ที่ยิงล่ะเธอหน้าต้องเอโซเนาะเอโซแล้วเราต้องหาทางปิดเกมให้ได้ปะ หาทางปิดเกมให้ได้ ยาริก โอเคเรามี deny เรามี deny เพราะฉะนั้นผมควรเปิด mana deny ปะ ผมควรเปิด mana deny ปะ ต้องเล่นปะ นี่แหละที่ใจใฝ่หา นี่แหละที่ใจใฝ่หาแต่ว่า มันมีโอกาสมันมี counterplay เยอะเกินอ่ะผมว่า Supernova safe กว่า
Hello, Runeterra.
Supernova safe กว่า
Let's rock!
เฮ้ยแต่ซูเปอร์โนวาเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ไม่มี Celestial โอเคไม่แย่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 อันนี้ไม่แย่ครับไม่แย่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 เลย ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ Reaction อันนี้เวียเกิด
This is our time.
ผมมี deny การ Darkness ได้อีกทีนึง ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
Beauty and life.
เอา รอมซ่า เอาไงดี ต้อง PUD อะเนาะ
Spirits of the land, hear my call!
อะกูมีดีนายมีดีนาย อะกูมีดีนายกูมีดีนายเพื่อน ต้องพี่ต้องสแตนโอเวมแล้วปะสแตนโอเวมมันปะ
Dazzling.
Let's soar!
Unyielding.
เหี้ยล้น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  เหี้ยงดงามว่ะ สวยสดงดงามว่ะทุกคน ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ แต่ไม่ไหวไม่ไหวยังไม่ไหวเพื่อน ยังมีอุปสรรคให้นายต้องก้าวผ่านอยู่ ยกเว้นว่ามันจะจั่วไล่หกอ่ะถ้าจั่วไล่หกกูแพ้ แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้น ไม่มีกูผ่าน กูผ่าน ไม่สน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 ผ่าน ไม่สนไม่สน ไม่สนไม่สนไม่สน
I hate having to put my face on.
ไม่สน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  กูมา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  ไอ้เชี่ยมันโคตรมาว่ะทุกคน มันโคตรจะเท่นะ โคตรจะเท่นะ ไปเลย
Shatter, never submit.
วู้ เหี้ยฟินว่ะ Tier S Tier S สีทองทองเต็มบอร์ดมันฟินเนอะมันโคตรจะฟินว่ะ
Vengeance with a
อุ้ย อู้เดี๋ยวนะ โอ้ชิตไป ไอ้เหี้ยตัวนี้ไม่ไหว เหี้ย ใหญ่เกิน